สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชคสี่ห้าหกค่ะ วันนี้แอดมานำเสนอแนวทางของประชานิยมค่ะ งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ประชานิยม เด่นหน้าปกสี่ตัว หนึ่ง สี่ แปด เก้า ค่ะ ประชานิยมงวดนี้จะติดที่บนตลอดนะคะ นานๆจะลงได้ทั้งบนทั้งล่าง ดูสองตัวตรงช่องนี้ก่อนหลัก หลักหน่วยประชานิยมงวดนี้มีสอง สาม ห้า หก เจ็ด หลักหน่วยบน หลักสิบบนหนึ่ง สี่ แปด เก้า ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเทียบของเก่า งวดที่แล้วสี่ตัวเขาให้ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด สองมาติดทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ หลักสิบอ่า ดูสองตัวของเขาก่อน อ่า มีสอง สี่ สอง หกเลยค่ะ ติดทั้งบนทั้งล่างเลย ประชานิยม นะคะ สอง สี่ สอง หก งวดที่แล้วนะ อันนี้ของงวดที่แล้วค่ะ หลักหน่วยเข้า หลักสิบเข้า อ่างวดนี้ใครสนใจอยากแคป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ดูในเล่มกัน โอ้ แอดลืมเทียบ จดสถิติของเรา งวดที่แล้วออก สาม สอง สี่ สอง เข้าที่หลัก เปลี่ยนสีใหม่และสีเก่าเริ่มหมด วันที่หนึ่งเดือนแปด หกแปด สี่ตัว หนึ่ง สี่ แปด เก้า โอ้ ดูดิ หนึ่ง สี่ แปด เก้า ค่ะ เขียนเอียงเอียง ดูผลงานของเขางวดนี้กัน หน้าแรกดัชนีชี้โชครายวัน ล่างสุดเลยเลข หยดเทียนค่ะหลักสิบบน มีสองสามเจ็ดเก้าหลักสิบล่างหนึ่งสี่ห้าเจ็ดค่ะงวดนี้ พัดลมเฉยเฉยเอื่อยเอื่อย เป่าไม่แรง งวดที่แล้ว หลุดทั้งสิบบนสิบล่างเลยเนาะ ของงวดที่แล้วนะคะ มาเป็นหลักหน่วยแทน ทั้งบนทั้งล่างเลยไม่ใช่สิบแล้ว โครงสร้างค่ะสิบหกชุด สิบหกชุด อ่าโครงสร้างแม้พัดลมเริ่มแรง สิบหกชุดตรงๆค่ะ ไม่น่ามาบนงวดนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ศูนย์นะคะ แล้วก็ล่าง สิบหกชุดเหมือนกันค่ะ ไม่น่ามาล่างงวดนี้อ้าวสักครู่ หนึ่งค่ะ เดี๋ยวแอดขอไป ปิดพัดลมก่อนแป๊บนึง หันออก รู้สึกว่าจะเป่าเกินไป โอเคค่ะ อ่าหน้านี้นะ ดูของเก่างวดที่แล้วก่อน บนมีสองสี่นะคะเข้านะงวดที่แล้วนะคะเนี่ย แอดติ๊กให้ก่อน สองสี่ล่างหลุดอ่าไม่มี ถูกแค่บนนะคะงวดที่แล้ว ล่าง หลุดนะไม่มีนะคะสองหกนะให้เจ็ดสองแปดสอง อ่ามังกรไฟงวดนี้ค่ะเอาครึ่งเล่มก่อน มังกรไฟ มังกรไฟเด่นสามแปดเก้า สามมีสามหนึ่งสามสี่สามห้า เก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าห้าหลักร้อยบนงวดนี้ค่ะ มังกรไฟเด่นสามห้าเจ็ดเก้าหลักร้อยบน ล่าง ล่างเด่นศูนย์หนึ่งหกค่ะ หนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หกศูนย์ หกแปด หกเก้าค่ะล่าง เทียบของเก่ามังกรไฟค่ะ เข้านะคะให้เด่นที่สี่นะศูนย์กับสี่ ให้สี่สองออกสองสี่จะหลักร้อยมานะคะสาม หลักร้อยก็เข้านี้ก็เข้า งวดที่แล้วค่ะ เข้า มังกรไฟ งวดนี้ อาจารย์ชัยแน่นอนดูครึ่งเล่มก่อนอาจารย์ชัย อาจารย์ชัยแน่นอนครึ่งเล่มค่ะ รางวัลที่หนึ่งเด่นศูนย์กับสอง สี่ตัวมีศูนย์สองสี่เก้าค่ะ เน้นที่ศูนย์กับสองนะคะ มีศูนย์สี่สองสี่ศูนย์เจ็ดสองเจ็ดค่ะล่าง เด่นสามกับห้า มีสามสองห้าสองสามหกห้าหกค่ะ อาจารย์ชัยชุดเดียวเม็ดเดียว ศูนย์เจ็ดกับสามสอง อาจารย์ชัยงวดที่แล้ว ไม่เข้า รางวัลที่หนึ่งมาหก หกติดล่าง หน้านี้มนตรา ข้างบนเป็นเลขออมสินนะคะ ล่างสุด อ้าวหน้านี้นะเสือจัดให้ บนสุดก่อน น้าเสือจัดให้สี่ บนให้สี่ล่างให้สองนะคะนะงวดนี้ น้าเสือ สี่ก็จะมีศูนย์ สี่หนึ่งสี่สามสี่หกสี่ ล่างให้สองอีกแล้วสองสามสองห้าสองเจ็ดสองเก้า น้าเสืองวดที่แล้วหลุดนะคะทั้งบนทั้งล่างเลย ไม่เข้า ทิพย์อุบลค่ะ ทิพย์อุบล เด่นสามห้าสามห้าหก รางวัลที่หนึ่งนะคะหลักร้อยทิพย์อุบลงวดนี้ให้ ศูนย์สี่เจ็ด เอ หนึ่งสามห้าห้าหก หลักร้อยบน ล่าง ให้เด่นศูนย์กับเจ็ด ศูนย์ก็มีสองศูนย์สามศูนย์เก้าศูนย์ สองเจ็ดสามเจ็ดเก้าเจ็ด ทิพย์อุบล งวดที่แล้วมีสองมานะ เข้าแค่ตัวเด่นนะคะทิพย์อุบล ตัวเด่นมาหมดเลยมีสองสี่สองกับสี่หลักร้อยหลุดนะคะ ล่างก็หลุดเด้อทิพย์อุบล ประชานิยมสองตัวมาตัวงวดนี้ ให้เด่นสองกับสี่ ประชานิยม ถ้ามาคู่กันก็จะมีสอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ แปด สี่ เก้า ค่ะ ประชานิยมชุดสองตัว สามตัวมีเจ็ด สอง แปด ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด ล่างให้แปดกับเก้า ประชานิยมนะคะ มีแปด สอง แปด สี่ แปด ห้า แปด หก เก้า สอง เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก ค่ะ งวดที่แล้วประชานิยมถูกล่างนะ เขาให้หกสองออกสองหกล่าง เขาให้หกสองออกสองหกค่ะ มีสามกับหกติดล่างนะคะ บนหลุดนะ ประมาณนี้นะคะ งวดที่แล้ว อาจารย์ศิลามณีชี้ทางรวยงวดนี้ค่ะ เด่นเก้ากับสอง มีเก้าสาม เก้าสี่ สองห้า สองหก เก้าห้า เก้าหก สองเจ็ด สองแปด อาจารย์ศิลามณีชี้ทางรวย หลักร้อยล่างตรงนี้เด่น มีหลักร้อยมีสี่ตัวมีสี่ห้าเจ็ดเก้าค่ะ เดี๋ยวเทียบของเก้าก่อน ศิลามณีงวดที่แล้วติดล่างนะ เด่นสองเหมือนกัน ให้สองกับเก้าเหมือนกัน มีสองหกด้วยนะคะ มาติดล่างเนาะ หลักร้อยงวดที่แล้วหลุดค่ะตรงนี้ หลักร้อยบน สี่ตัวไม่มาคันตามากเลยอะทวีโชคลาภสามตัวค่ะ ทวีโชคลาภเด่นสามตัวมี หนึ่งสามแปดงวดนี้ค่ะ ทวีโชคลาภ ตัวเลขเยอะแคปได้แคปค่ะ ล่างสุดเลย เบิ้ล สี่สี่ห้าห้าหกหกเก้าเก้า ทวีโชคลาภสามตัวไม่มาสักตัวงวดที่แล้ว อ่ะ ตัวเด่นไม่เข้านะคะ ประมาณนี้ค่ะ มีห้าสองเฉียดเฉียดเก้าสอง ศูนย์พญาเลขข้างบนก่อนนะ ศูนย์พญาเลขงวดนี้ค่ะ เด่นหลักสิบหลักหน่วยงวดนี้ศูนย์พญาเลข ล่าง สี่หนึ่งชุดเดียว อันนี้น่าจะบนนะคะฝั่งเนี้ย ศูนย์พญาเลขไม่ค่อยเข้าหรอก อ่าหลุดจริงๆด้วย งวดที่แล้วก็ไม่เข้านะ ฝั่งนี้คือล่างของศูนย์พญาเลข งวดนี้ค่ะ เด่นสอง สองศูนย์สองสี่สองหกเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดหก แปดศูนย์แปดสี่แปดหก ชุดเดียวแปดหก งวดที่แล้วก็เด่นเจ็ดก็ไม่เข้าเด้ งวดที่แล้วไม่เข้านะคะ ศูนย์พยานเลขไม่ค่อยเข้าหรอกไม่เคยเข้า ตามที่แอดดูมานะ ไม่เคยเข้าเลย อืม นาทีสุดท้าย ดูข้างบนก่อน เด่นห้าค่ะ มีสองห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดห้า ล่างสุดเลย เต็งโต๊ดอันนี้น่าจะสองตัวล่างให้เด่นที่หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งแปดหนึ่งเก้า นาทีสุดท้ายงวดที่แล้วก็ไม่เข้านะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะ สิทธิเอกขุนอินดูข้างบนสุดเลยค่ะ สิทธิเอกขุนอินงวดนี้เด่น สองห้าหกค่ะ อืมงวดที่แล้วเข้าติดล่างอีกแล้ว ให้หก สองออกสองหกเนาะ สิทธิเอกคุณอิน อ่า จบการบรรยายหนังสือประชานิยมงวดนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดีมีชัย ถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ